เพราะเราไปนู่นมาแล้วไง
เออไปไหนอะไปไหนอะ
อ้าว
ไอ้อะไรวะเอ็น
อะไรปะเอ็นล่องแก่งล่องแก่ง
ไอ้ล่องแก่ง
ไอ้ล่องแก่งมันโอเคแล้ว
โอ้ล่องแก่งมันมันมันยิ่งกว่านี้อีกอ่ะ
ไป ส่งเสียงฮะจะได้ไม่เสียว ดูข้างหน้านะครับนะ ใครบอกอะให้เอาเสียวสุด ใครบอกเอาเสียวสุด ใครบอกเอาเสียวสุดส่งเสียงเดี๋ยวนี้ ทำไมเรามานอกกรอบคนอื่น ทำไมเรามานอกกรอบคนอื่นฮะคนอื่นก็ไปไหนหมดแล้ว
เขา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 เสียวตามนู้น
ไป
เสียงกูหาย
ไม่มีใครมาตามเราสักคันเลย
เขาจะไปไหนเนี่ย ยังใส่เสียค่าเต็นท์ไว้นะเราอะ
ไปฮะ
พากูไปไหนวะ
ลงแล้วลงแล้ว
เอาไป
มัน
จับแน่นๆจับแน่นๆ โอ้ยสนุกจัง
ให้เราสโลว์อยู่
จ้า ไปเร็วไม่มีใครมาแล้วนอกจากเรา
เรามันที่สุด
ใช่ฮะ ไป
ไอ้หนุ่มเดี๋ยวพี่ให้สองหมื่น
โอเค ไปเลยครับ จะเพิ่มเป็นสามหมื่นแล้ว บอกเสียววันนี้จะให้สามหมื่น มันมาก
มันมาก
สารคนปวดฉี่ได้ยิน
สุดยอด
เราเกินนะเนี่ยดูแล้ว
ไป
ของเราที่สุดอะ ที่สุดอะ แล้วกลับแล้ว
มาทางลัด
เออ
น้ำน้ำแล้วก็ท่านไหนมีน้ำใจให้น้องคนขับให้ด้วย
เออ เป็นไงครับ เป็นไงครับ
มันดีครับมันมากมากๆคันนี้มันที่สุด
เป็นไงครับ เป็นไงจ้าเป็นไงจ้าเออดูรถเรานะฮะ ดูรถเรา หันหน้ามาหน่อยจ้ารถเราหันหน้ามาหน่อย
โอเคจ้ามันที่สุดมัน
จ้า อ่ะหันหน้ามาหน่อย เป็นไงบ้าง
มันที่สุด
เป็นไงฮะ เป็นไง
สุดยอด
สุดยอดไหมครับ
ยอด มาอีกไหม มาอีกมาอีก
น้องเงิน เน่เน่เน่
นี่สองหมื่นสอง
เจ๊
เต็บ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 
เทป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 
อ่าฮะมีใครให้เพิ่มได้นะครับนะ
หมดแล้วซื้อรองเท้าหมดแล้ว
นะครับ จ้ะ